ไม่รู้ตรงนี้กับตรงนู้นอันไหนง่ายกว่ากันนะ
เห็นจากพี่เอ็นแล้วโอ้โหรู้เลย
อ้าวกูเลย กด
ตรงนี้น่าจะได้พี่เนี่ย
ถ่ายภาพซะงั้นไม่ถ่ายคลิปอีก ตรงนู้นง่ายกว่าวะ น้ำตกมันต้องไปทางไหนนะ เอส น้ำตกมันต้องไปทางไหนลงไปทางนี้เหรอ
บ้าอยู่ทางนู้น
อ้าวทางนู้นโหขึ้นยากกว่าทางนู้น
มาตรงที่ผมมาแหละ
โตมันจะขึ้นได้อะเนี่ย
ทางนู้นง่ายกว่าพี่ทางนี้มันลอย
ใช่นึกว่ามันอ้อมจากตรงนู้นได้ไง
เนี่ยน้ำตกมันอยู่หลังเขาลูกเนี้ยใหญ่เลย ทางนู้นง่ายกว่า
อย่าถอยดิถอยมันก็ไม่เดี๋ยวตกคลอง
เพราะนั้นต้องส่งให้ลอยเลย เดี๋ยวพี่ทำทางก่อน ใช่แล้วไปทีเดียวเลยนะ วันนี้ง่ายสุดแล้วทางอ่ะ แล้วก็ส่งยาวเลย ใช่ต้องส่งถ้าเบรกแล้วหมดแรง ฮะ ไม่งั้นโตมาทางนี้เนี่ยแน่ ถ้าตอนนี้ไม่มีหินวิ่งมานี่แล้วส่งขึ้นนี่เลย ไปใหม่เลย <laughs> นี่นะนี่มาเลยมาเลยมาเลยเร่งเลย
เร่งดิ
เร่งเร่งเร่ง เอาปั่นไปไปไป ไป เร็วเร็ว เร็วเฮ้ย ไป เออรอนั่นแหละ นี่แล้วเดี๋ยวดูพี่เดชล้มให้ดูเนี่ย <laughs>
เร่งดิ
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนก็ได้
โตเข้าลายผิด โต ได้เข็นมา
เดี๋ยว กำคาดก่อนกำคาดก่อน
แต่ขาเกียร์อยู่นะ
มันยันแล้วขาตั้งมันยันนี่แล้ว
เข็นมาเข็นมาอย่าไปนั่งคล่อมเดี๋ยวมัน
ไปต่อดึง
ลุกเลย เข็นเอา เดี๋ยวมันกระแทกทำให้หน่อย
เจ็บไหมพี่มันเหนื่อย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ แม่งชนก้อนนี้พอดีเลยตึ้ง ต่อขึ้นลายไหนวะเมื่อกี้
โอ้ต่ออะไรนู้น
เราอย่าไปนั่งเวลานั่ง
ลายไก่พี่จักเป้า
มันต่ำไงมันกระแทก
ใครมาลายเสือไม่เอานะผมลายไก่เว้ย
เจ็บหลายเนี่ยมาได้
ตอนแรกผมขึ้นมาแล้วเอเป็นลายเสือผมเห็นอุ้ยสูงว่ะล้มแน่ ขอลบถอยก่อน
เดี๋ยวโน่นน้ำตกมันอยู่ข้างล่างเวลาหน้าฝนแรงๆอ่ะ
จริงๆก็น่าผลแล้วหรือว่ามันผ่านมาแล้วพี่
ถ้าอย่างนี้มันจะหมด
อย่างนี้มันไม่น่าจะมีใช่ไหมครับ
ใช่ไม่
ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาขึ้นตรงนี้ใกล้ต่ำๆนี่
ไม่ได้หรอ
ทางนู้นก็ได้
โอ้ยหินแม่งเยอะมากเลย ไปไม่ได้หิน
เดี๋ยวอย่าถอย
แม่งเยอะมากเลย
1 2 3ย่างขายย่าง ขายย่าง
โอ้หักเขาเหรอพี่
ไม่หัก สปริงน่าจะหลุด วัน
แต่แข้งไม่โดนอะไรนะ
ไม่โดนพี่เช็คแล้ว
ประคองมา